สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ พบกับเราช่องน้องแมคโคร Channel นะคะ มาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ บ้านน้องแมคโครนะคะ ปล่อยกินหญ้าตามทุ่งนาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องเล็กๆ ให้กับน้องแมคโครด้วยนะคะ หนุ่มน้อยกลางทุ่งนานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ